ครับพี่น้องครับมาสักการะกราบไหว้
สวัสดีค่ะ
น้องใหม่ครับ น้องใหม่เมืองชุมแพครับ
ยังคุณมาก
เป็นไรลูก บ่อ้วนดอก
หยุดเลยก็ได้หยุดเลยหยุดเลยก็ได้หยุดเลยหยุดเลย
หนาว จุดก่อนจุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ครับ เอ็มร้อย
สักการะครับ
น้ำผึ้งแจกสร้อยคอทองคำสิบบาทพร้อมกับหมาม่าอร่อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว โกสุมพิสัยชาวสารคามพี่น้องขอนแก่น ตลอดทั้งแฟนทุกท่านครับ ทั้งศิษยานุศิษย์ของครูสิงห์ขอนทั้งแมงทั้งทีมงานวันนี้ มือนี้เป็นปีที่สองครับปีนี้เป็นปีที่สองในการสมโภช ไหว้ครูปูสิงห์ขอนเป็นปีที่สอง ปีต่อไปก็มี
พี่น้องครับ นับถอยหลังเนี่ยแหละพี่น้องอีกแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับที่กำลังเบิ่งไหลอยู่ในขณะนี้นะครับพระเอกตั้มต้องรักนะครับ กำลังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำวงประถมบันเทิงศิลป์นะครับขอพร นะครับครูขอพรยานะครับ
เจ้าของรถอีซูซุสีบอลครับหนึ่งแปดสองห้าขอนแก่นหนึ่งแปดสองห้าขอนแก่นจอดรถท่าเขาบานขยับรถที่กลุ่มพี่น้องหนึ่งแปดสองห้าขอนแก่นอีซูและก็เก้าสองศูนย์สี่ครับขอนแก่นแปดศูนย์เจ็ดสองขอนแก่นอีกสองคันครับเป็นรถด้วยเด้อแปดสองศูนย์สี่ขอนแก่นแปดศูนย์เจ็ดสองขอนแก่นเอ็มร้อยห้าสิบพี่น้องแจกข้อทองคำทุกแมตช์ที่ทีมงานประถมทำการแสดง
มื้อนี้มื้อนี้สิได้ขึ้นลิฟต์
เส้นเป็นห้าพันบาทครับสามเส้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
มื้อนี้สิได้ขึ้นลิฟต์พี่น้อง บ่ได้ย่างขึ้นสิให้องค์อาจนะครับเป็นเป็นกาดขึ้นนะครับมื้อนี้ ให้องค์อาจเป็นผู้ขึ้นนะครับ
จับขึ้นมา
ไป
สามเชียร์พ่อมาแล้วพวกต้องไปเรียนสาวอยู่กับว่าได้ ถามชั้นที่หนึ่งสองสามจับใหม่เอาไอ้พ่อมันจะเดิน พร้อมจบแล้ว ใส่ข้อทองคำเส้นแรกครับเอ็มร้อยห้าสิบของเกตน้ำพึ่งผู้การสนับสนุน
เรียบอยู่ไส
สิบบาทสิบบาทแจกสร้อยคอทองคำ แจกให้พี่น้อง
ไปส่งขึ้นลิฟต์พี่น้อง
เป็นไทยฟังรายชื่อ สื่อนามสกุลเบอร์โทรให้ชัดเจนเราแจกทุกสนามครับประถมรักเกียรติเด็กน้อยอีสานบ้านสิงห์ครับเพราะเอ็มร้อยห้าสิบเราเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักเอาฟ้ามาตะบานก็ได้หรือเอาที่กิจกรรมของเรา อ่านออกพี่น้องพ่อ
พี่น้องครับรุ่นแล้วครับพี่น้องระทึกแล้วครับทีนี้
ขึ้นแรกขั้นแรกครับทีนี้พอดับสองพอได้นอนเมื่อคืนต้องว่านนี่ครับให้มาเตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ พ่อใจแล้วดีใจ
ในวงในวงในวงก็ตื่นเต้นครับมือที่สองครับ
เส้นแรกให้กับ
คุณวันเพ็ญลาแฮ
ลุกเลยอยู่ตรงนี้เองอ่ะเดินมาฝั่ง ฟังทั้งของตัวที่ใส่มือเด้อ เตรียมจะเราทางโน้นเส้นที่สองเลยพ่อครับไม่เสียเวลา เพิ่นเขียนซื้อนามสกุลกับตัวเนี่ยเพิ่นเขียนบ้านใส่ฟองกับชัดเจนเลยเนาะ
ไปรีบอยู่ทางไหน โอ้เขาไปรีบพะนะพี่น้องเดี๋ยวไปส่งรีบแล้วครูน้อยก็สิออกไปทางหน้าครับ
บ้านพระยาดาวสองสี่ผมดีทีครับ เขียนบ้านใส่น้ำเส้นที่สองมาแล้วครับ เพลงแรกที่พอใส่ตู่มาท่าน พออีดามิกอัพใช่กับท่านแบบเพื่อนหรอก
ต่อกันสิพี่เต้นให้อีกแล้วนี่มื้อนี้
ลังการครับพี่น้องครับไต่เวทีครับอยู่ลิฟต์ครับมื้อนี้
ได้เลยพ่อของพี่น้องมาเส้นที่สองครับปล่อยว่าต้องเส้นที่สองครับเส้นต่อยมาเส้นที่กับคุณเสือรัก
ลิฟต์กลางนี่บ่ นี่คือลิฟต์นะพี่น้อง นะครับ
ให้พี่น้องโชคดีครับ
แล้วพอเพิ่นขึ้นลิฟต์คุณหน่อยก็จะออกไปทางหน้านะครับ
เดี๋ยวเราสิบเป็นครับสิบบาทครับมอบสร้อยคอทองคำเส้นที่สองให้กับ
นะครับแปดสิบท่านพี่น้องครับกำลังใจครับ
คุณสิรินาศรี
อ่าโซโซเฟอร์ลิฟต์เป็นผู้ใดก่อนพ่อใหญ่อ้วนเตี่ย นี่ครับโซเฟอร์ลิฟต์นะครับมื้อนี้
สิรินาศรี
โซเฟอร์โซเฟอร์ดูแลกันมาตั้งนานครับพ่อใหญ่อ้วนครับ
อยู่ก็อยู่อยู่เขาเส้นหกมาเลยครับอ่าเส้นที่สามเลยพ่อ
พ่ออ้วนกินยังอ่ะ ขนม กินขนม
เศรษฐีครับมาเลยครับมาได้เศรษฐีก็พี่น้องโทรศัพท์ในมือตอนนี้ไล่สดก็ได้ครับพี่น้องถ่ายรูปโทษบอกพี่น้องครับทั้งเรื่องขอนแก่นทั้งโกสุมทั้งสาขาออกมาครับยาวไกลทั้งอาแพทย์ต้นทีพร้อมเนาะเอาโอ้พี่น้องเข้ามาครับเมื่ออากาศดีครับเข้าสู่ฤดูหนาวแบบครึ่งๆกลางๆครับฤดูร้อนแบบเป็นทางการนะสิหนาวแต่ว่าหนาวร้อนร้อน
ว้ายกินขนมมานะ ครับมึง
เมื่อนี้พี่น้องเขามีแต่ที่นั่งแบบผมเลื่อนไปแจกคิวเริ่มเลยวัดคนกลางบ้านติดต่อคนหน้างานวันนี้นะพระผู้ช่วยธรรมทอดเอาเส้นที่สามมาครับ
นี่ครับคือลิฟต์นะครับ ลิฟต์เวทีพี่น้อง อย่าเซ่อย่าเซ่ อ่าพวงเป็นผู้ดูแลนะครับ
สิบบาทสิบบาทของสิ่งละลึง
ดีใจบ่ของพ่อใหญ่อ้วนเจ้า
เจ็ดร้อยห้าสิบนาทีชีวิต
ดีใจ
ดีใจ
เกินร้อยครับ
ครับ
สิบสามเจอกันอีกนะ
บอกเขียนพ่อครับเส้นที่สาม
ครับ
ยี่สิบสามก็สิให้พ่อกันอีก
ให้กับ
ครับ
สินำไป
ครับ
สิพาเพื่อนไป
ไปแล้วไปแล้วมาขึ้นเลย
ไปพาไปพักผ่อนนำพาไปเสริมบารมี
ครับแมนครับ
วงน้ำเพื่อนน้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับ
อืมดีใจหลายพี่น้องแฟนครับ
แจกที่ก่อน
ดีใจคักอีหลีตอนนี้ทาตะเขา
เอาอยู่นะครับเอาพี่น้องครับผู้ใดที่ก็ได้โชคดีที่ไม่ได้สร้อยคอทองคำที่สามเส้นค่ำคืนนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะฝาทุกฝาที่หย่อนลงที่กล่องใส่กิจกรรมของเราครับจะนำไปลุ้นต่อกับ
นะครับ พี่น้องวันที่สิบสามนะครับ รอกันอีกนะครับ บ่เคยเห็น ผู้น้อยก็บ่เคยเข้ามาใต้ห้านจักเที่ยเด้
ชั่วโมง
นะครับมองอยู่มองเศร้า
ทองเป็นล้านที่ล่างนะครับที่อยู่เป็นที่จับแจกทองเป็นล้านครับรางวัลใหญ่ครับห้าแสนบาทไปเลยห้ารางวัลมูลค่าสองล้านห้าแสนบาทรางวัลเล็กห้าพันบาทเงินรองรางวัลครับมูลค่า
นะครับ ของศิลปินนะครับที่ขึ้นการแสดงนะครับพี่น้อง คือว่ามื้อนี้ ย้อนต่ำต้องรักพี่น้องเลยได้เบิ่งหม่องนี้โอ้อันนี้เป็นตัว control ลิฟต์ติ
ตัวนี้ตัวรีบ
ห้าแสนสองหมื่นห้าพันบาทจะได้ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีทุกสิ้นเดือนโดยลายแต้มเอง
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวหมุนตัวกะข้างหน้าครับ
อาพี่พ่อก็เล่นมาแล้วก็ได้เนาะ
นักร้องเขาขึ้น
อ๋อ
แล้ว
หมุน
หมอลำไอ
ครับ
ตัวหน้า
ดอลตัวฮอดพี่น้องให้ไปกันเด้อ
ตัว ตัวนี้เปิดจอ
เกิดจอ
จอ
อ่านะครับเขาได้หู้ระบบนะพี่น้อง
ตีหาพอดี
ได้หู้ระบบนะครับป๋าอ้วนนะครับดูแลมาประสบการณ์ไม่ต้องห่วง นะครับ
หกโมงเย็น
นี่คือระบบ นะครับการ control ลิฟต์
ลิฟต์หน้าเขาเหยียบกันเองครับสำนักร้อง
โอ้ลิฟต์หนาเหยียบขึ้นเองตัวนี้ต้องกดไฮดรอลิก
ครับพี่น้องครับมาบุญกับงานขอบคุ ครับของคณะประถมบันเทิงศิลป์
เขาเหยียบกันเองหน้าที่ตัว
คือของ
อ๋อลองท่อนหนึงจังสิขึ้นแมันบ่เออพอดีละพ่อสิได้เลียนไปทางหน้าท่านน่ะนะ
จบ สำคัญประถมบันเทิงศิลป์
โอ้ยตื่นเต้นพี่น้อง
ปูขยะนี้
พ่อก็ตื่นเต้นแม่แต่ว่าบ่ตื่นเต้นซ้ำมันสิเจาะ
จักปีแล้วบ่ได้มาขึ้นลิฟต์ตัวนี่
จักจักปีแล้วตั้มบ่ได้ขึ้นลิฟต์
ประถมบันเทิงศิลป์ในกิจกรรมนี้ครับเรามอบสร้อยคอทองคำคลื่นละสามเซนขนาดละสามเซนเส้นละห้าพันบาทมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หกปี นะครับหกปีพี่น้องบ่ได้ขึ้นลิฟต์ มื้อนี้สั้นบ่มื้อนี้
ทั้งสามท่านถ่ายรูปที่ยุติการด้วยครับ
มื้อนี้บ่บ่บ่มีอาการประมาทเด้เนาะ
ตามตามไปไปเลยครับเอาห้องไปพี่น้องมา
มื้อนี้ เต็มร้อย รีแลกซ์ดี
นะครับ
นะครับ
ขอบคุณทุกแรงใจไม่เสียเวลา มืออยู่ บ้านเป็ด ลูกหลานพี่น้องครับ บอสบาย ลาป่วยยาวพี่น้องผู้ใดที่จะป่วยจักดีเนาะวันนี้ครับโทรหาพอดำซอบานบักลาบักลาลงมาอีกถึงจะรักษาตัวจะไม่หายดีพี่น้องครับขอความหักขอกำลังใจ ขอความคิดหอดที่เขากำลังคิดหอดพี่น้องที่บักลากำลังคิดหอดพี่น้องตอนนี้
ไปแล้วครับนับถอยหลังพี่น้องนับถอยหลังมาเนี่ย
หนึ่งงานเพลงที่มีความหมายกับพระเอกหนุ่มจากเมืองตักกศิลานครมหาสารคามตั้มต้องรักครับคิดฮอดสุบัติงามครับ
เอาเลยลูก เอาเลยพี่น้องครับ เต็มที่ลูกเต็มที่ เต็มที่เลยครับ เออปูยาครับ
ไกลทำได้ ใจไปอยู่กับเขาใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสิแบ่งให้ใคร ไอ้หักนางเสมอที่อยู่บนถนนเมืองใหญ่ ไอ้ขอสัญญาไว้ หัวใจของไอ้มอบให้แต่เจ้า
ไปแล้วครับคุณน้อยไปทางหน้านะครับบัดนี้ไปแล้วลูกไส้
ใจบอกว่าคิดฮอดไอ้และเมียมาหยอก